ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสองพี่น้อง Equipment นะครับวันนี้ นะเดี๋ยวจะพามาดูหน้างานวันนี้ มีโอกาสวันนี้วันเสาร์ไม่ได้ไปสอนนะครับก็ หน้างานนะครับลงโม่หินนะวันนี้ ก็มีแมคโครเข้ามาใหม่สามตัวนะครับมีรถเหมืองมาด้วย นะครับทีมงานผมก็จะเป็น ทีมงานเอ่อ รถ สิบล้อเนาะสิบล้อก็ลอกหน้าดินนะครับ รวมถึง ขนหินนะขนหินใหญ่ไประเบิดหินพวกนี้ มันจะเกิดจากการระเบิดนะครับก็ จะเป็น ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เนาะเราก็ขนไป นะครับบ่อก็ใหญ่อยู่นะ ก็ ทำการนะเปิดบ่อใหม่นะเปิดบ่อใหม่อีก ร้อยไร่นะร้อยไร่นะครับก็ เปิดเปิดรถเลยเปิดรถเลย ครับบ่ออีกร้อยไร่เนาะ อ่ะดูสภาพโดยรอบนะครับงานก็ ยาวๆครับยาวๆอยู่นี่กันอีกยาว นะครับเดี๋ยว วางเว้นจากการสอนนะครับเดี๋ยวจะ มาถ่ายดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะไปถึงไหนแล้ว บรรยากาศโดยรอบครับบรรยากาศดีนะ รถเหมืองนะครับมีห้าร้อยแรงม้านะฮะรถเหมืองเนี่ย ของไซโนทักนะครับเดี๋ยว ก็แรงอยู่แหละแต่เขาว่ากินน้ำมันเยอะอยู่นะ มีซามิโตโม่ครับมาใหม่ เอ่อสองคัน วอลโว่สองนะครับ อ่าสมิก็ซิมิโตโม่แล้วก็รถระเบิดหินเนาะ โอเคครับ โอเคครับอ่ะ แค่นี้ก่อนครับผม